พี่ๆมิตรเหล่านี้นะครับก็พยายามใช้วิธีการที่จะให้ตำรวจสาวไม่ถึงตัวเองโดยการที่ไปเอาบัญชีคนอื่นมาเป็น จุดเชื่อมโยงจุดเกาะเกี่ยวที่จะโอนรับเงินบัญชีผ่าน การกระทำความผิดนั้นแทน นะครับโดยที่ไม่สามารถเชื่อมโยงมาที่ตัวเองได้ดังนั้นบัญชีม้าจึงเป็นตัวกลางของการกระทำผิด บัญชีม้าคือช่องทางนะครับช่องทางในการเอื้อประโยชน์ต่อการกระทำความผิดต่อบุคคลที่มุ่งเน้นนะครับจะหาผลประโยชน์โดยทุจริต อันเป็นการหลอกลวงผู้อื่นในสังคมผ่านวิธีการต่างๆซึ่งอาจจะมีหลากหลายรูปแบบหลากหลายวิธีการดังนั้นบัญชีม้าจึงเป็นตัวกลางของการกระทำผิดถ้าเราพูดถึงบัญชีม้าเนี่ยจริงๆแล้วบัญชีม้าเนี่ยอยู่กับสังคมไทยมายาวนานมากยาวนานอย่างไรผมยกตัวอย่างแบบนี้แล้วกันนะครับเราเคยได้ยินว่ามีคนรับเปิดบัญชีใช่ไหมครับแล้วก็ได้อามิสสินจ้างนะครับได้ค่าตอบแทนบัญชีละ300 บาทบัญชีละ 1,000 บาทเราเคยตั้งข้อสงสัยไหมว่าเขาให้เราเปิดบัญชีไปทำอะไร นะครับสิ่งเหล่านั้นนะครับเป็นจุดเกาะเกี่ยวเบื้องต้นที่จะไปการกระทำความผิดอื่นๆนะครับซึ่ง 1. ความผิดฐานฉ้อโกงฉ้อโกงคืออะไรฉ้อโกงคือการกระทำโดยทุจริตโดยหลอกลวงให้ผู้อื่นเชื่อเพื่อให้ได้ทรัพย์สินของผู้อื่นมา ดังนั้นเนี่ย พวกมิจฉาชีพเงี้ยหรือเขาเรียกว่าพวกมิตรเนาะ พี่ๆมิตรเหล่านี้นะครับก็พยายามใช้วิธีการที่จะให้ตำรวจสาวไม่ถึงตัวเองโดยการที่ไปเอาบัญชีคนอื่นมาเป็น จุดเชื่อมโยงจุดเกาะเกี่ยวที่จะโอนรับเงินบัญชีผ่าน การกระทำความผิดนั้นแทน นะครับโดยที่ไม่สามารถเชื่อมโยงมาที่ตัวเองได้นะครับบัญชีม้าเนี่ยแม้มันจะอยู่คู่สังคมไทยมานานแต่ว่า เทคโนโลยีครับ มันสร้างแรงกระตุ้นให้การกระทำความผิดเนี่ยมันก้าวไปในอีกระดับหนึ่งเมื่อมันขยายออกไปจากฉ้อโกงธรรมดาเนี่ยมันก็กลายเป็นฉ้อโกงประชาชน ที่ มันทำให้เกิดปัญหาวงกว้าง มากกว่านั้นพอมันวงกว้างไปเรื่อยๆแล้วสังคมไทยอย่างที่ทราบครับ เรามีการกระทำความผิดเยอะแยะมากมายนะครับซึ่งในการกระทำความผิดนั้นส่วนใหญ่ก็เป็นการกระทำความผิดทางอาชญากรรมในเชิงเทคโนโลยี งั้นเมื่อต้นปีที่ผ่านมานะครับเมื่อวันที่ 17 มีนาคมนะครับประเทศไทยก็มีกฎหมายตัวใหม่ออกมาเป็นพระราชกำหนดมาตรการป้องกันและปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยีปี 2566 แต่กฎหมายพรก.ตัวดังกล่าวที่ผมบอกไปเนี่ยมันเขียนขยายไปถึงเอาผิดตัวผู้เป็นธุระจัดหา คือพูดง่ายๆคล้ายๆกับพวกแม่ข่ายพวกที่รับซื้อบัญชีเพื่อที่จะไปกระทำความผิดเหล่านี้ด้วยนะครับซึ่งบุคคลดังกล่าวเหล่านั้นเนี่ยโทษก็จะสูง จำคุกนะครับไม่เกิน5ปีปรับไม่เกิน 500,000 บาท นะครับตามมาตรา 10 มาตรา 11 นะครับของพรก.ดังกล่าวซึ่งกรณีนี้มันจะแสดงให้เห็นว่ากฎหมายมันต้องเท่าทัน กับ พลวัตของการก่อให้เกิดอาชญากรรมที่ใช้เทคโนโลยี มาเป็นตัวกลางนะครับดังนั้นจากฉ้อโกง <laughs> กลายเป็น ความผิดเกี่ยวกับอาชญากรรมทางเทคโนโลยีแล้ว มากไปกว่านั้นอีก ความผิดทางอาชญากรรมทางเทคโนโลยีเนี่ยมันเป็นจุดเริ่มต้นนะครับของการฟอกเงิน ความผิดฐานฟอกเงินคืออะไรผมอธิบายให้เข้าใจแบบง่ายที่สุดเลยเรามีเงินสักก้อนหนึ่งแต่เงินดังกล่าวเราได้มาจากเงินในการกระทำความผิด เราจะทำยังไงดังกล่าวให้เงินดังกล่าวเนี่ยมันกลายเป็นเงินที่ชอบด้วยกฎหมายขึ้นมา ดังนั้นแสดงว่าเราก็ต้องไปผ่านบัญชีหรือไปผ่านธุรกรรมบางอย่างที่มันน่าเชื่อถือเพื่อเอาไปจัดการธุรกิจบางอย่างที่มันชอบด้วยกฎหมายแล้วเอาเงินกลับมาหมุนเวียนในธุรกิจสีเทาหรือในธุรกิจสีดำที่มันมีอยู่ในประเทศนี้เยอะแยะมากมายเช่นการพนันออนไลน์นั่นเองถ้ามันเป็นคดีเกี่ยวกับการฟอกเงินก็จะมี DSI สามารถเข้ามาตรวจสอบได้เพราะมันเป็นคดีพิเศษ นะครับเพราะมันส่งผลต่อเศรษฐกิจมวลรวม ดังนั้นเหล่านี้มันจะมีโทษที่สูงขึ้นไปเรื่อยๆ การป้องกันตนเองไม่ให้ตกเป็นเหยื่อเนี่ยผมแนะนำช่องทางของการให้ได้มาซึ่งบัญชีม้าของมิจฉาชีพเหล่านี้ก่อนแล้วกันนะมันมีด้วยกัน3ช่องทาง นะครับช่องทางแรกอย่างที่ผมบอกไปก็คือถูกบังคับหรือถูกหลอกลวงถูกบังคับคืออะไรเป็นลูกหนี้เจ้าหนี้นอกระบบ เนี่ยถูกบังคับให้เปิดบัญชีช่องทางที่2มาจากกรณีของการใช้เครือข่ายออนไลน์ใช้เครือข่ายออนไลน์ใช้ธุรกรรมทางออนไลน์ ส่วนอย่างที่3คือ การขายบัญชีม้า อันนี้คือยินยอมเลย <laughs> ยินยอมเปิดนะครับบัญชีละ300บัญชีละ 1,000 บัญชีอะไรอันนี้คือ3ช่องทาง3ช่องทางงั้นจะเห็นว่าช่องทางที่1กับช่องทางที่3เนี่ย เรา อาจจะรู้ตัว ว่าเราถูกหลอกมั่งถูกบังคับมั่งหรือเรายินดีขายบ้าง ซึ่งใน Facebook นี่ขายกันเยอะแยะเลยนะครับ แต่ไอช่องทางที่2อ่ะนั่นคือช่องทางที่น่ากลัวที่สุดที่ทุกคนต้องตระหนักรู้นะครับเพราะว่าเวลาเราไปทำธุรกรรมอะไรเนี่ยเราไม่ควรจะให้บัตรประชาชนเขาไปเราไม่ควรที่ให้เลข13หลักเข้าไปเพราะเขาอาจจะเอาไป เปิดบัญชีอย่างหนึ่งอย่างใดหรือเขาอาจจะเก็บข้อมูลของเราแล้วก็ไปทำให้ข้อมูลนั้นนะเอาข้อมูลเราไปขายเพื่อเปิดเป็นบัญชีม้าต่อไปถ้าผมตกเป็นเหยื่อไปแล้วเนี่ย ผมจะต้องทำยังไงบ้างนะครับผมจะต้องทำยังไงบ้างอย่างแรกเลยนะครับ ตอนนี้เนี่ยพรก.ดังกล่าวเนี่ยให้วิธีการ นะครับให้วิธีการในการ เข้าถึงสิทธิ์หรือเรียกร้องสิทธิ์ได้ผ่านการสามารถไปแจ้งความหรือแจ้งความออนไลน์ก็ได้ นะครับอย่างนี้แจ้งความออนไลน์ได้ด้วยนะครับซึ่งแจ้งที่ไหนก็ได้นะครับพนักงานสอบสวนของพื้นที่ที่เราไปแจ้งนั้นมีสิทธิ์รับเรื่องร้องทุกข์และก็สอบสวนในคดีดังกล่าวไม่จำเป็นที่จะต้องไปแจ้งในสถานที่ที่ความผิดเกิด ตระหนักรู้และช่องทางในการเอาผิดช่องทางในการดำเนินคดีเนี่ยน่าจะเป็น2ส่วนที่ น่าจะเป็นจุดที่ควรระวังได้นะครับน่าจะเป็นจุดที่เราทุกคนพึงรู้พึงทราบไว้ นะครับ